ไปหอฝรั่งก็เลยได้ฝรั่งตัวมันแก่มา มาพี่น้องกินฝรั่งกินฝรั่ง ปลูกเองกินเอง ตอนนี้ฝนมันหยุดแล้ว เริ่มรสชาติดีขึ้นแล้วครับ ส่วนมากหน้าแล้งสิแซ่บ กว่าครับฝรั่ง โอ้แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้องกรอบหวาน ว่าห่อชุดนี้นี่ ผมคิดว่า มันสิพอดีสุกแก่ใส่กับออกพรรษา ปรากฏว่ามัน มันสุกเร็วกว่า ตอนนี้มันก็ สุกให้กินทุกมื้อ